ทางด้านทีมของแก่นทองยกขึ้นมาแล้วใส่คาสลับดอกพร้อมเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปอีกหนึ่งใบ
สนามที่สิบเอ็ดอาร์ตวิจิตรพบกับซุปเปอร์ช่างทีมที่หนึ่ง
เรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมแก่นทองได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ
สนามแข่งขันที่สิบสองหัวลากพบชูบางใหญ่ทีมที่สอง สนามแข่งขันที่สิบสามผู้พันเจี๊ยบทีมที่สี่พบกับคนสัพยาทีมที่หนึ่ง
เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับ
สนามแข่งขันที่สิบสี่ผู้พันเจี๊ยบทีมที่สามพบกับทีมน้องสาว
ทางด้านแก่นทองครับผมน้องแปะโยนแก่นขึ้นมาในระยะประมาณหกเมตรกว่า
สนามแข่งขันที่สิบห้าเฮียกบทีมที่หนึ่งพบกับชูบางใหญ่ทีมที่หก
หกเมตรกว่าเกือบเจ็ดเมตรครับผมระยะนี้ฮะต้องมาดูครับว่าใบนี้จะขึ้นไปอยู่ตรงไหนฮะ
สนามแข่งขันที่สิบหก คนสัพยาทีมที่สองพบกับชูบางใหญ่ทีมที่สาม สนามแข่งขันที่สิบเจ็ดประธานหนูทีมที่หนึ่งพบกับทีมชื่นสงวนสนามแข่งขันที่สิบแปดครูตองพบกับชูบางใหญ่ทีมที่หนึ่ง
เข้าวงมา เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ฮะ
สนามแข่งขันที่สิบเก้าชมรมเปตองลพบุรีพบกับชูบางใหญ่ทีมที่เก้า
ทางด้านน้องแปะครับ จบขึ้นมา ตึบแล้วลูกนี้ต่ำค่อนข้างเยอะครับผมน้องแปะนะ
สนามแข่งขันที่ยี่สิบ
เอาครับก็
อุตรดิตถ์พบกับลำละลายทีมที่สอง
ถือว่าเปิดโซนให้กับทีมช่างนิรันดร์ได้ขึ้นมา
สนามแข่งขันที่ยี่สิบเอ็ดลำละลายทีมที่หนึ่งพบกับสิงโตภูเขา
ทำแต้มนะครับใบนี้
สนามแข่งขันที่ยี่สิบสองเฮียเหลา พบกับเฮียกบทีมที่สองสนามแข่งขันที่ยี่สิบสามประธานหนูพบกับซุปเปอร์ช่างทีมที่สอง
เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ครับ เข้าวงมา จบขึ้นมา
สนามแข่งขันที่ยี่สิบสี่
ตึบ โอ้โหลูกนี้น้องฟลุกก็ขึ้นมาคุมโซนได้ดีอีกหนึ่งใบฮะ
ผู้พันเจี๊ยบทีมที่สองพบกับชูบางใหญ่ทีมที่ห้า และสนามแข่งขันที่ยี่สิบห้า
ทำให้ทีมช่างนิรันดร์ได้หนึ่งแต้มในสนามไปครับใบนี้
อุชนะพบกับลูกเกิด
เอาครับเรามาดูครับผมแก่นทองจะเล่นยังไงครับยังไม่ตีนะครับจะส่งมือขึ้นเนี่ยขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบครับ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้น้องแปะเข้าวงมา
ครับสำหรับประเภทคู่ทั่วไปนะครับ สนามแข่งขัน สายที่ห้านะครับสนามแข่งขันที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับผลการแข่งขันยังไม่เข้ามาเลยครับ
จบครับ
ชมรมเปตองหนองริวหนึ่งจ่าฝูงทีมที่สองแม่สอดทะเลน้อยทีมที่สามนะครับ
โอ้โห ใบนี้นี่พิงหน้าเลยครับผมสำหรับทีมของ
กรุณาแจ้งผลการแข่งขันด้วยนะครับและสนามแข่งขันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับยอดชายอาร์ต
ทางด้านแก่นทอง ทำให้ทีมของช่างนิรันดร์นี่เล่นยากขึ้นด้วยนะครับผมนะใบนี้พิงมา
นะครับอาร์ตวิจิตรทีมที่สามจ่าหมูทีมที่หนึ่งน้องพร้อมนะครับ
น้องจอนไม่ตีครับส่งมือขึ้นอย่างน้องฟลุกเนี่ยขึ้นไปคุมโซนอีกหนึ่งใบก่อนฮะ
ผลการแข่งขันยังไม่มีเข้ามาเลยนะครับขอความกรุณานักกีฬาช่วยแข่งแล้วแจ้งผลการแข่งขันขอบคุณครับ
จบครับ โอ้โห แล้วน้องฟลุกครับผม drop มาใบนี้เจอต่อฮะ ลูกออกนอกสนามไปเลยครับผมใบนี้โอ้โห เอาครับอย่างนี้เนี่ยทีมของช่างนิรันดร์เป็นรองแล้วฮะ เข้าวงมา ลูกนี้น้องฟลุก จบครับตึก โอ้โหใบนี้ เดินมาดีนะครับแต่เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้ครับผม น่าจะเปลี่ยนนะครับใบนี้โอ้โหเอาครับหนึ่งแต้มในสนามเป็นของทางด้านทีมของช่างนิรันดร์ฮะ สวัสดีครับเมที พี่เมทีนะครับสวัสดีครับผม เอาครับลูกนี้ทางด้านทีมของแก่นทองยกขึ้นมาแล้วใส่คาสลับดอกพร้อมเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปอีกหนึ่งใบ โอ้โหดูครับใบนี้หนักหน่วงแล้วก็ ชัดเจนโอ้โห สลับสีชวีวันอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน แถมถอยออกไปประมาณสองคืบนะครับ ลูกนี้ครับทางด้านทีมของช่างนิรันดร์จะต้องขึ้นมาคุมโซนเก็บแต้ม ให้ได้ครับผมโดยน้องจอนตึบแล้วน้องจอน drop อยู่เลยโอ้โห drop ลูกนี้นี่ดู slow motion นี้ไม่เดินเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ โอ้โห drop ได้ดีแล้วอย่างนี้ครับมือตีของทั้งด้านแก่นทองไม่รอรีที่จะเข้าวงฮะ ไม่เข็ดใช่ไหมใบเมื่อกี้ screw back ใบนี้จะติดเลยหรือเปล่าครับผมเข้าวงมา น้องหมัดครับ มือตีของแก่นทอง ยกขึ้นมาแล้วใส่เนี่ยโอ้โหแก่นดีดอย่างนี้โอ้โห แถวบ้านเรียกว่าบุญมีแต่กำบังนะทุกคนนะ บับบับโอ้โหตีโดนเต็มเม็ดเลยฮะ แต่แก่นมันไม่เข็ดครับผมดิ้นขึ้นมาข้างบน ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มให้กับทีมช่างนิรันดร์ครับผมนั่นแก่นทองและดูเหมือนว่าลูกนี้น้องหมัดจะอัดตูดลูกตัวเองฮะ ลองดูครับลูกนี้จะอัดตูดลูกตัวเองแล้วเป็นจังไงจับโอ้โหแล้วใบสุดท้ายเลยหัวไปไม่โดนนะ ยังเสียหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมช่างนิรันดร์อยู่ครับผมนั่นแก่นทอง โอ้ไม้นี้นี่น้องหมัดถือว่าเล่นได้ดีฮะแต่ความที่โชคไม่ดีของแก่นดีดเนี่ย ทำให้ช่างนิรันดร์เลยได้แต้มอยู่นะฮะ โอ้โหเอาครับลูกนี้จะทำยังไงครับผมทั้งนั้นแก่นทอง ส่งน้องแปะเข้าวงมา ลูกนี้ จบขึ้นครับตึบเอาแก่นขึ้นอีกโอ้โห ดูความโชคร้ายของทางด้าน ทีมของแก่นทองฮะ drop มาใบนี้แก่นขึ้นหัวสนามอีกฮะ น้องจอนเหลืออีกหนึ่งใบในมือโอ้โหตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองแล้วเหมือนจะตีด้วยนะครับน้องจอนเป็นมือตีหลักของทีม เข้าวงมา โอ้แล้วเน้นติดหรือเปล่าครับไปนี้น้องจอนครับ จุกขึ้นมาแล้วใส่โดนโอ้โห ตีโดนไปครับได้หนึ่งแต้มในสนามไปแล้วครับแต่ไม่ติดนะฮะ ดูครับยกขึ้นมาครับจึ๊บ เจาะกลางหัวเลยฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้น้องจอนเนี่ยจะขึ้นมาเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับผมจะขึ้นมาเก็บแต้มเพิ่มได้หรือไม่ จบขึ้นมา โอ้โหนิ่มๆครับผมสองแต้มในสนามในไม้นี้ของช่างนิรันดร์